มาพร้อมแล้ว 3 4 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับผมก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาหลักนะครับ กับตัวละครน้องวอดก้านะครับ ก็ผมก็จะพาเพื่อนๆแวะแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมจะทำก็คือว่าผมมาดองไอ้นี่เปิดสัตว์นะครับนะตอนนี้ได้100กว่าใบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเปิดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เอานะดูเพลินๆแล้วกันนะครับ มีน้องๆนะครับ เคยมาถามผมว่าผมยังไม่มีสัตว์แดงเลยพี่ทำยังไงดี วิธีที่ได้สัตว์แดงเร็วที่สุดนะครับ นอกจากเติมเงินแล้วก็แทบจะไม่มีวิธีอื่นเลยนะครับผมส่วนเทคนิคนะครับที่เราจะได้สัตว์แดงแบบเราไม่เฟลนะครับ ผมก็บอกน้องไปว่า ถ้าเราดองตั๋วไว้นะครับ ไม่ครบ 120 ใบ เราไม่ต้องไปเปิดก็ได้นะครับ สมมุติเรามีสัก 20 ใบ แล้วเราเปิด 20 ใบ ถ้าเราไม่คิดอะไรมันก็จบแค่นั้น แต่ถ้าเราคิดว่าเราอยากได้เร็วๆจังเลย เราอยากได้ด้วง เราอยากได้กวาง แล้วมันไม่ได้ มันจะทำให้เราเฟลนะครับ ผมก็เลยแนะนำน้องไปว่า ค่อยๆเก็บสะสมไปก่อนก็ได้ในช่วงแรกๆนะครับ สัตว์แดงเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับเราเท่าไหร่นะครับนะ พอมันครบ 120 ใบแล้วเราค่อยมาเปิดทีเดียวก็ได้นะ เพราะว่ามันได้การันตีแน่นอนแล้ว 1 ตัว จะได้ตัวอะไรเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยความรวดเร็วเลยนะฮะ มาพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับนะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ แล้วก็กดแค่ทีเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกดเบิ้ลนะครับนะจะขอบคุณมากๆเลย เรามาจัดการรายการปรารถนากันก่อนดีกว่า โอเคในสัตว์เลี้ยงระดับ A เนี่ยผมน่าจะมีครบทุกตัวแล้วนะ จากที่การเปิดรอบก่อนๆเดี๋ยวผมมาดูว่าผมเอาน้องหมึกเนี่ยตัวหนึ่งแล้วนะฮะอีกตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวขอเป็นตัวอะไรดีอะลูกไฟไหมลูกไฟดีกว่าอลิสทำอะไรได้ group attack หรอ group attack กดค้างไว้นะฮะ skill ของอลิสก็อัญเชิญ Bio Expression ขนาด1ยะตัว โอเค ไม่เอา เอาเป็นนี่ดีกว่าครับไฟสปิริตแล้วกันนะ โอเค พร้อมแล้วส่วนสัตว์แดงนะครับ ก็เป็นด้วงกับกวางเหมือนเดิมแหละ เพราะว่าพระนี่ไม่ต้องใช้ซามูไรกับวาคิลี่เนาะหรือจะเอาให้ครบๆดี ไม่เอานะฮะ เอาตามนี้เลยละกัน โอเค พร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปลุยกันเลย เราจะเปิดทั้งหมด 120 ใบนะครับนะ ก็คือการันตีพอดี เดี๋ยวเราจะนับไปทีละ 5 นะครับ ดูว่าเราจะได้ก่อนหรือเปล่านะ โอเค 5 แล้วต่อไป 10 15 กระตุกไฟมา โอเค 20 25 30 35 40 45 50 55 60 ครึ่งทางแล้วนะครับ ค <laughs> รึ่งทางแล้ว 65 70 75 โอเค 75 ได้น้องหมึกนะครับ ไปต่อ โอ้โห ได้ 4 ตัวเลยนะเนี่ย ต่อไปกี่เท่าไหร่นะ 75 ใช่ไหม 80 85 90 95 100 100 แล้ว 100 แล้ว มาทรงนี้การันตีแน่นอนนะฮะ 105 110 115 115 นะครับ ได้เป็นพี่ด้วงของเรามานะครับ โอเค ก็ เอาก่อน เอาก่อน ทรงนี้ออกก่อนแน่นอน แล้วก็จะรีเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไม่ถึงการันตีนะครับ เพื่อนๆ 115 นะ ก็ได้ด้วงมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว น่าจะอัพขั้นได้แล้วมั้ง เดี๋ยวดูก่อน เลื่อนขั้นได้เป็นขั้นที่2นะครับ ด้วงผมก็เพิ่งขั้น2เองนะ ไม่ได้ หรูหรามาเฮาอะไรมากมายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค ก็ สำหรับคลิปเปิดสัตว์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สัตว์แดง หรือใครที่ยังไม่ได้ตัวที่ต้องการก็ดองตัวไว้นะครับ ช่วงนี้กิจกรรมเยอะ แล้วก็มีแทบทุกกิจกรรมเลยนะ ที่ให้เราได้มีสัตว์แดงไว้แลกนะครับ นี่อย่างมาให้ดูก่อนละกัน ในส่วนของโอดินครับนะครับ ถ้าเราเก็บตัวไว้ใช่ไหม นี่ก็มีนะครับ แลกได้ 10 ใบนะครับ ต่อไปกิจกรรมโปลิงโกโกโกนะครับ โปลิงโกโกโกเนี่ยก็แลกได้อีก 5 ใบมั้ง 5 หรือ 10 ใบอะไม่รู้นะฮะ ประมาณ 5 ใบนะ ก็ 15 แล้ว แล้วเราก็เก็บจากโค้ดบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ โอเค แล้วเดี๋ยวตัดไปหาที่วัดก้านะครับ ทุกคนสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ bye bye ไปก่อนละกันนะ แล้วเจอกันอีกแป๊บเดียว ตอนนี้ก็มาเจอกับน้องวัดก้าคนสวยแล้วนะครับ ผมเปลี่ยนชุดทุกวันเลยนะ โอเค อันนี้เป็นชุดสีขาวน่ารักนะฮะ น่าทนุถนอมบอบบาง โอเค เข้าเรื่องกันเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ วันที่ 20 นะ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการใบเปลี่ยนอาชีพนะครับ พรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะ ก็จะแจกเป็นที่แจกกันแน่นอนนะครับ ใน Discord นะครับ เพื่อนๆก็ ใครยังไม่มี Discord นะ ผมเคยทำคลิปไว้ หรือว่าใครที่ยังไม่รู้วิธีทำอะไรยังไงก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ใบเปลี่ยนอาชีพเนี่ยนะครับ มีมูลค่าทั้งสิ้น 1,000 แมวเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวนะให้ดูแป๊บนึง มันน่าจะอยู่ล่างๆ หรือเปล่า มันอยู่โหมดไหนไม่รู้แหละนะฮะ แต่ว่านี่เจอแล้วนะครับ ใบเปลี่ยนอาชีพที่เขาแจกมีมูลค่า 1,000 แมวเลยนะครับ เพราะงั้นนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปรับของฟรีกันนะในส่วนตรงนั้นนะครับ โอเค ส่วนเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ จากที่ทำคลิปไปเมื่อวานใช่ไหมในส่วนของกระต่ายนะครับ การทำอาหารอะไรพวกนี้เรารู้กันหมดแล้ว แต่ทีนี้มันจะมีอันนึงครับเพื่อนๆ นี่ Jade Rabbit Land นะครับ มันอะไรยังไงเราไปดูกันเลย เมื่อกดที่ quest นะครับ ตัวละครก็ จะพาไปที่เมืองพายอนนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ quest นั่นเองนะครับ เราก็พาไปหา NPC น้องหูกระต่าย หรือเปล่าวะ ใช่ไหมใช่นะฮะ หน้าคล้ายๆกันเลยนะครับ เราก็กดไปที่คำว่า Jade Rabbit Land นะครับ โอเค มันจะถามหาตั๋ว ซึ่งเมื่อวานเราไม่ได้ถูกไหม แต่วันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใคร login แล้วเพื่อนๆก็จะได้ไอ้อันนี้มา ไหนเอ่ย นี่อันนี้นะครับ เป็นวันที่2นะ ก็คือไอ้อันนี้นะครับนะ ก็จะเป็นตั๋วเข้า ดันอันนี้นั่นเอง ซึ่งจะแจกในวันที่4 แล้วก็วันที่ 6 ด้วยนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะแจกนอกรอบอีกไหมหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนได้แน่นอนแล้ว 1 ใบนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรก็นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มาถึงเราก็กดไปที่ Jade Rabbit Land นะครับ กดเรามีตั๋วแล้วกดยืนยันไปได้เลย ระบบก็จะพาเรามาตรงนี้นะครับนะ ก็ ให้เราเลือกว่าเราจะเข้าไปประตูวาร์ปอันไหนนะครับ เลือกได้เลย เมื่อเช้าผมตัวพระผมเข้าฝั่งนี้ไปแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมเข้าอันนี้ละกัน เราจะแปลงร่างเป็น อ้าว เราไม่แปลงร่างหรอก อ๋อ โอเค เมื่อเช้านะครับที่ผมเข้าประตูด้านฝั่งโน้นนะครับ เราจะกลายเป็นกระต่ายนะเพื่อนๆ แล้วให้เราเก็บแครอทให้ครบ 15 อันนะครับ แต่พอผมมาเข้าประตูนี้ กลายเป็นว่าให้เราไขปริศนาของ Little Rabbit ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าประตูแต่ละช่องนะครับ จะได้ภารกิจแตกต่างกันนะ มันให้เรามาตรงนี้ เราลองมาตรงนี้ก่อน มาแล้วยังไงต่อ ไขปริศนาของ Little Rabbit นะฮะ แล้วไปตรงไหนต่อ อันนี้ ยัง Star Butter Rabbit Boss พูดคุย เกิดอะไรขึ้น แครอทหาย โอเค แครอทหาย มาตรงนี้ พูดคนละอย่างเลย เราไปหาตัวนี้ พูดคุย โอเค เหมือนประมาณว่าให้เราจับคนโกหกนะครับ ว่าใครเป็นคนพูดโกหกใน2ตัวแรกนะ แล้วทำไงต่อ สมมุติเราไปหาอันนี้ เอ้า ผ่านแล้วเหรอ <laughs> คุยไปคุยมาก็ผ่านเฉยเลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆเลือกเข้าประตูนี้เหมือนผมนะครับ เพื่อนๆก็คุยกับ ตัวที่1ก่อนนะฮะ ตัวใหญ่แล้วก็ไปตัวที่2นะครับ เรียงตามคลิปนี้เลย แล้วก็วนกลับมาตัวที่1ใหม่นะ เพื่อนๆก็ จะเสร็จ quest เลยแบบงงๆ ได้มาแล้วนะครับ สิ่งนี้นะ ก็คือว่ากล่องของขวัญสุดลับขนาดใหญ่ที่มิลลี่ตั้งใจปรุงขึ้นมา เหมือนว่ากระต่ายพวกนั้นจะขโมยแครอทกันไปนะครับ โอเค พอเรากดใช้ปุ๊บ เราก็จะได้เป็นของพวกนี้มานะครับนะ แล้วที่เหลือเพื่อนๆก็เอาไปทำอาหารกันได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะทำอาหารให้เพื่อนๆดูสัก จานหนึ่งแล้วกัน อยากกินอะไรครับ <laughs> นี่นะ กดไปเลย กดทำของหวาน เราก็เลือก Premium DIY นะครับ เราทำสตรอเบอรี่แล้วกัน โอเค ทำได้ 3 อันนะครับ เรียบร้อย กดใช้ กดใช้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ quest นะครับ Rabbit Land นะ quest Jade Rabbit Land นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนอันอื่นๆล่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับนะ น่าจะรออัปเดตใหญ่พรุ่งนี้ทีเดียวเลยละกัน ก็เป็นวันที่ 20 ใช่ไหม แต่ว่าก่อนอื่นนะครับนะ เพื่อนๆไปที่โอดินครับนะครับ เราทำ quest เราอยู่กับมันทุกวันนะครับ จนบางทีเราก็ลืมไปเลยนะฮะ หลายๆอย่างนะ ไม่ใช่เรื่องของการแลกของนี่อะไรพวกนี้ก็มีเวลาอีกนานนะครับ แต่ว่านี่นะครับ ตอนนี้เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะ แล้วถ้าการทายผลเนี่ยนะครับนะ มันจะสามารถทายได้เยอะขึ้นนะครับ ส่วนถ้าผมจะแทงอันนี้ ผมกดไปเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเดิมพันได้สูงสุดถึง 1,000 แล้วนะครับ จะไม่อั้นที่ 500 แล้วนะฮะ ใครที่คิดว่ามันยังอั้นที่ 500 อยู่แล้วกดไปแค่ 500 นะครับ ก็ไปเพิ่มเดิมพันกันนะครับ เพื่อนๆเราจะได้กินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับนะ แล้วเราก็จะได้มีตั๋วไอ้ตรงนั้นมาแลกของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ดองไว้อยู่ที่ 10,000 แล้วนะฮะ ก็กะว่าเนี่ยแหละครับ ขนนกนะฮะ แลกการ์ดพวกนี้เสร็จผมแน่ไม่รอดแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็ Bowling Go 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 นะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าใกล้หมดเวลาแล้วนะครับนะ ไปแลกของรางวัลกันด้วยนะครับ ใครดองไว้นะ ผมมาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่อยากให้เพื่อนๆลืม แล้วไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดโอกาสกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆแล้วกัน ถือว่าเป็นการพูดคุยกันก่อนอัปเดตใหญ่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เอาไว้เราเจอกันนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ อ้อลืมไปนะครับเพื่อนๆลืมอีกอย่างหนึ่งไปกำลังจะปิดคลิปเลยนะฮะ อย่าเพิ่งปิดนะครับ ขออีกนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เอาตัวมาฟาร์มแล้ว มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่ลืมพูดถึงไปนะครับ นั่นคือ Behold Jade Rabbit นะครับนะ หรือว่าค้นหากระต่ายไอกระต่ายหยกพวกนี้ละกัน รายละเอียดของกิจกรรมนะครับ คือกระต่ายพวกนี้จะเกิดทุกเที่ยง 6 โมงเย็น 2 ทุ่มและ 4 ทุ่มนะครับ ตาม map Southern Pion แล้วก็ Southern Pion นะครับ เพื่อนๆ มันจะเป็นกระต่ายเกิดขึ้นมาให้เราตีนะครับนะ แล้วเราก็จะได้ของพวกนี้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะพลาดไม่ได้ไปตีพวกนี้กัน หลายคนเลยนะครับนะ ไม่ต้องเดินหานะครับ ขอแค่เราเจอมันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วเราก็ตั้งป้อมตีตรงนั้นเลย เพราะว่าถ้ามันอยู่ในช่วงเวลานะครับ มันจะตายแล้วมันก็จะเกิดที่เดิมนั่นแหละ เพื่อนๆก็ auto รอมันได้เลยนะครับนะ เราของรางวัลเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ย ผมอาจจะไปช้านะครับ ผมเลยได้มาแค่ 4 กล่องเองนะครับนะ เอาตัวพระกับวอดก้าไปก็ได้มาอย่างละ 4 กล่องนะครับ เท่ากัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าไปเจอตั้งแต่แรกๆ หรืออยู่จนมันหมดเวลาเนี่ย ก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นยังไงเพื่อนๆก็ลองดูนะครับนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เที่ยง 6 โมงเย็น 2 ทุ่มและ 4 ทุ่มนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบจริงๆแล้วนะครับ ไม่มี end credit แล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน ขอฟาร์มแป๊บนึง บ๊ายบายไปละ